สวัสดีจ้ะพี่จ๋ามาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ พี่พี่ขาพี่พี่ท่านใดคนไหนสนใจองค์ไหนนะจ๊ะพี่หรือว่าภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะพี่โทรหาหนูหรือ add ไลน์นะพี่นะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะพี่จ๋ารายการแรกนะพี่นะวันนี้จ้ะพี่จ๋าหนูได้มาเป็นพระบูชาจ้ะพี่จ๋านะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ พี่หนูขอขยับตรงนี้แป๊บนึงนะ หนูได้เป็นพระบูชามานะคะ พี่องค์นี้สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ พระบูชาองค์นี้นะพี่นะหน้าตักอยู่ที่ประมาณ แป๊บหนึ่งจ้ะ หน้าตักจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เอ่ย อยู่ที่หน้าตักประมาณหกนิ้วนะพี่นะ ส่วนสูงนะ ส่วนสูงจะอยู่ที่ประมาณเกือบสิบนิ้วพี่ตีว่าสิบนิ้วเนาะได้เนาะ อันนี้หนูก็ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าเป็นพระ ที่ไหนเชียงแสงหรือเปล่าก็ไม่มั่นใจพี่นะคะ สวยงามมากพี่ตรงนี้จะมีแผ่นทองอยู่หนึ่งแผ่นนะพี่นะนะคะ ดูเสียนพี่นะคะ อันนี้คือใต้ฐานนะพี่นะนะคะ ใต้ฐานพี่นะคะ สวยงามมากพี่นะคะ ตามภาพไปจ้ะพี่นะคะ พี่จ๋าองค์นี้นะหนูขอไว้ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทจ้ะ องค์นี้หนูขอไว้ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะพี่เป็นพระพุทธนะคะ พี่หนูก็ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าพระบูชา อะไรพี่แต่รู้ว่าเป็นพระบูชาพี่นะคะ เป็นทรงพระพุทธพี่สวยงามมากพี่นะคะ เป็นกลีบบัวด้านล่างนะพี่นะ เป็นกลีบบัวด้านล่างพี่นะคะ สภาพก็จะเก่าๆสวยๆพี่นะ ถ้าเกิดว่าสนใจนะพี่แล้วภาพไม่ชัดนะ แล้วภาพไม่ชัดยังไงพี่ add ไลน์พี่นะคะ พี่ add ไลน์นะ หรือโทรหาหนูนะพี่นะนะคะ สวยงามมากพี่เดี๋ยวให้ดูใต้ฐานอีกทีนะพี่นะนะคะ รายการนี้ หนึ่งพันแปดร้อย บาทจ้ะพี่ รายการนี้ หนึ่งพันแปดร้อย บาทพี่นะ ปลายทาง ห้าสิบ บาทพี่นะคะ สวยงามมากพี่นะคะ สนใจโทรเข้ามาคุยเข้ามาสอบถามได้นะคะ พี่เป็นพระพุทธนะพี่นะนะคะ ค่อนข้างมีน้ำหนักนะพี่นะนะคะ พี่จ๋า หนึ่งพันแปดร้อย บาทจ้ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทปลายทาง ห้าสิบ บาทพี่ สวยงามมากเป็นพระพุทธนะ ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่า พระพุทธอะไรยังไงพี่นะคะ มาจ้ะพี่ องค์เล็กกันต่อ องค์เล็กค่ะพี่ องค์เล็กนะ องค์เล็กพี่เป็นอ่า อันนี้ก่อนดีกว่า เป็นเหรียญพี่ เป็นเหรียญเก่าไม่ทราบที่พี่นะนะคะ เป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่พี่ เลื่อมกรอบอย่างนี้พี่นะคะ รับประกันน้ำไม่เข้าพี่นะคะ พี่จ๋ารายการนี้เจ็ดร้อยบาทพี่ปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ปูไข่พี่เจ็ดร้อยบาทเช่นกันจ้ะนะคะ ปูไข่นะพี่นะนะคะพี่ สวยงามมากพี่นะคะ อันนี้แม่ค้าไม่ทราบเนื้อพี่นะได้มาสภาพนี้พี่นะคะ เจ็ดร้อยบาทเช่นกันจ้า ส่วนรายการนี้จ้ะพี่จ๋า รายการนี้จะเป็นอาตะกรุดหลวงพ่อโพวัดคลองหมาเน่าพี่หนึ่งพันบาทจ้ะนะคะ นะคะพี่ เป็นตะกรุดหลวงพ่อโพวัดคลองหมาเน่านะพี่นะนะคะ ตะกรุดเก่าๆสวยๆพี่นะคะเป็นตะกรุดเก่าเชือกถักพี่นะคะ หลวงพ่อโพวัดคลองหมาเน่าจ้ะส่วนรายการนี้เป็นเบี้ยแก้นะพี่นะ เป็นเบี้ยแก้พร้อมเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกะพร้อมพี่รายการนี้หกร้อยบาทพอจ้ะเนี่ยค่ะ เป็นเบี้ยแก้เชือกถักนะอันนี้แม่ค้าไม่ทราบว่าเป็นเบี้ยแก้ที่ไหนพี่นะแต่รู้ว่าเป็นเหรียญเนี่ยเหรียญเป็นของหลวงพ่อคงวัดบางกะพร้อมนะพี่นะเนี่ยค่ะ สวยงามมากพี่นะคะ พี่จ๋ารายการนี้หกร้อยบาทจ้าส่วนรายการนี้พี่จ๋า แป๊บนึงนะพี่นะ หลวงพ่อกลวยพี่ขายตามสภาพนะคะ หนูขายตามสภาพที่หนูได้มาพี่นะคะ เขียนว่าวัดโกสิตารามพี่จังหวัดชัยนาทอันนี้ได้พร้อมกล่องมาอย่างนี้เลยพี่นะคะอันนี้ได้พร้อมกล่องมาอย่างนี้นะพี่นะนะคะพี่ สวยงามมากพี่เปิดมาด้านในพี่จ๋านะคะ เขียนว่าอะไรเอ่ยหลวงพ่อกลวยพี่นะคะ นะคะพี่สองห้าสองหนึ่งพี่นะคะมีสามเหรียญอันนี้คือเหรียญที่หนึ่งพี่ อันนี้คือเหรียญที่หนึ่ง ให้ดูกันเลยค่ะพี่นะคะ พี่จ๋าชุดนี้พี่หนูขอไว้ที่หนึ่งพันห้าร้อยบาทจ้ะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทพี่คำนวณดูนะพี่ตกองค์ละห้าร้อยบาทพี่คำนวณดูตกองค์ละห้าร้อยบาทพี่เป็นหนุมานถือธงพศสองห้าสองหนึ่งทุกเหรียญพี่นี่คือเหรียญที่หนึ่งนะออกอะไหล่ทองส่วนองค์ที่สองพี่นะคะ องค์ที่สองพี่เช่นกันจ้ะนะคะ สวยงามมากพี่นะคะ สวยงามจริงๆพี่นะคะหนุมานถือธงพี่นะคะ โอเคนะจ๊ะพี่จ๋าองค์ที่สองจ้ะ องค์ที่สามจ้ะพี่ นะจ๊ะ เช่นกันพี่นะคะสวยงามเช่นกันพี่นะคะ มีสามเหรียญพี่นะคะ พร้อมกล่องนะพี่นะพร้อมกล่องพี่พร้อมกล่อง หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะพี่จ๋าปลายทางห้าสิบบาทพร้อมโอนฉันส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะพี่นะคะ พร้อมกล่องนะหลวงพ่อกลวยนะจ๊ะพร้อมกล่องจ้าส่วนรายการนี้พี่ สิงตัวใหญ่ สิงตัวใหญ่นะ ปกติจะตัวเล็กกว่านี้นะที่ตัวละพันห้าที่ตัวละพันห้าแต่อันนี้ไม่ใช่พันห้านะพี่นะอันนี้ขอไว้ที่พันแปดจ้ะ สิ่งตัวนี้ขอไว้พันแปดพี่เพราะตัวใหญ่นะพี่นะเพราะตัวใหญ่กว่าตัวละพันห้าพี่นะคะเป็นงาแกะสิ่งหลวงพ่อเดิมพี่ขาเป็นงอแกะสิ่งหลวงพ่อเดิมนะพี่นะราคานะคะพี่ขารายรายการนี้ขอไว้ที่หนึ่งพันแปดร้อยบาทจ้ะ หนึ่งพันแปดร้อยบาทพี่ใต้ฐานมีรอยจานพี่นะคะ ภาพไม่ชัดพี่ add ไลน์โทรหาหนูนะพี่นะนะคะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ หนึ่งพันแปดร้อยบาทจ้ะนะคะ สวยงามมากพี่นะคะ สิงงอแกะหลวงพ่อเดิมพี่หนึ่งพันแปดร้อยบาทหนุมานพี่ หนุมาน หลวงพ่อเดิมพี่นะงาแกะเหมือนกันพี่ งอแกะเหมือนกันพี่นะคะ ส่วนตัวนี้สวยงามมากพี่หนึ่งพันห้าร้อยบาทพอจ้ะตัวนี้หนึ่งพันห้าร้อยบาทพี่ใต้ฐานมีรอยจานพี่ใต้ฐานมีรอยจานนะเนี่ยค่ะ ชัดไหมจ๊ะพี่จ๋านะคะถ้าไม่ชัดพี่ไลน์โทรหาหนูนะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะนะคะ หนุมานงาแกะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทพี่นะคะ ปลายทางห้าสิบบาทส่วนรายการที่เป็นมีดจ้ะพี่งาแกะเช่นกันหลวงพ่อเดิมนะความยาวพี่ ความยาว ประมาณสามนิ้วได้มั้งถ้าจำไม่ผิดอ๋อสามนิ้วพี่เป็นสามนิ้วพี่นะคะ งาแกะเหมือนกันพี่นะคะเป็นหลวงพ่อเดิมพี่นะคะ สภาพด้านในพี่นะคะ รายการนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะพี่นะคะ รายการนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพี่ปลายทางห้าสิบบาทพี่ภาพไม่ชัดพี่อะไรนะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ เป็นงาแกะหลวงพ่ออ่ะไม่ใช่ค่ะพี่เออเป็นงาแกะไม่ใช่ <laughs> มี มีหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ขาเป็นเล่มเป็นด้ามงาทางเล่มพี่เป็นด้ามงาทางเล่มทางเล่มนะพี่นะทรงปลายแหลมพี่นะคะ เป็นทรงปลายแหลมพี่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพี่ปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่ขาเป็นตะกรุดหลวงพ่อทบวัดชนแดนพี่หกร้อยบาทจ้ะนะคะ ตะกรุดหลวงพ่อทบวัดชนแดนพี่นะเก่ามากสวยงามมากพี่นะคะรายการนี้หกร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่จ่ายเป็นตะกรุดเก่าหลวงพ่อเงินนะพี่นะรายการนี้เก้าร้อยบาทพี่นะคะ ได้มาสภาพอย่างนี้นะคะพี่ขานะคะอ่าสนใจรายการไหนภาพไม่ชัดพี่โทรหาหนูเลยนะ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะรายการนี้ขอไปที่เก้าร้อยบาทจ้ะ ส่วนรายการนี้พี่จ๋า แมลงหรือผึ้งหรือต่อก็รู้ไม่รู้พี่ห้าร้อยบาทพอจ้ะพี่มีลงรักนะ มีลงรักพี่สวยงามมากพี่ค่ะนะคะรายการนี้นะพี่เก่าๆอย่างนี้เลยค่ะพี่มีลงรักพี่รายการนี้ห้าร้อยบาทพอจ้ะพระนปกพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทพอจ้ะนะคะ มีอยู่สามองค์พี่นะกับพร้อมเศษผ้าจีวรพี่นะคะ เป็นปกปุดทิมนะพี่นะเป็นปกปุดทิมพี่นะคะหกร้อยบาทจ้าส่วนรายการนี้พี่จ๋าเป็นเบี้ยแก้พ่อนุ่มวัดนางในเจ็ดร้อยบาทจ้ะนะคะ เป็นหลวงพ่อนุ่มวัดนางในพี่นะนะคะสภาพก็จะเก่าๆพี่มีห่วงให้ด้วยนะเจ็ดร้อยบาทจ้ะ โอเคไหมจ้าพี่สวยงามเนาะ สวยงามไม่เอ่ยสวยงามสินะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงพี่เรียงตรงนี้แป๊บนึง ได้จ้ะ โอเคนะคะส่วนรายการนี้จ้ะพี่จ๋ารายการนี้จะเป็นอะไรเอ่ยพระท่ากระดานพี่ไม่ทราบพิมพ์นะเป็นเนื้อสนิมแดงพี่นะคะ เปลวไฟหรือเปล่าไม่มั่นใจพี่นะคะ เจ็ดร้อยบาทพี่สำหรับพระท่ากระดานรายการนี้นะคะเดี๋ยวผู้สุดวัดกาหลงจ้ะ ผู้สุดวัดกาหลงนี่เจ็ดร้อยบาทพี่นะคะปลายทางห้าสิบบาทนะพี่พร้อมโอนจัดส่งสินค้าให้ฟรีจ้า หลวงพ่อท่านเขียวนะพี่หกร้อยบาทจ้ะนะคะ หลวงพ่อท่านเขียวนะพี่นะรายการนี้หกร้อยบาทพี่นะคะ เริ่มกรอบพลาสติกน้ำไม่เข้าพี่ปูเอี่ยม ปูเอี่ยมหกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ สภาพเก่าๆพี่สวยๆพี่หกร้อยบาทจ้ะ อ่าเดี๋ยวหลวงพ่อหน่ายวัดบ้านแจ้งพี่รายการนี้หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ พ่อหน่ายวัดบ้านแจ้งนะพี่นะหกร้อยบาทจ้ะ ส่วนรายการที่เป็นปิดตาหลังแบบพี่นะคะ ปิดตานี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะพี่นะนะคะปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ เรียอ่าเป็นหลวงพ่อทวดพี่ไม่ใช่เหรียญขออภัยจ้ะนะคะ เป็นพ่อทวดพี่นะนะคะเนื้อว่านพี่นะคะ หกร้อยบาทจ้ะพี่ อ่าเป็นแม่ชีบุญเรือนพี่เป็นภาพนะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ นะจ๊ะ หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้าหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกพี่ แป๊บนึงขอซูมกล้องแป๊บนึงพี่นะนะคะ เป็นหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกพี่นะคะจับขอบเก่าๆเลยพี่นะคะ หกร้อยบาทจ้ะ เหรียญหล่อโบราณพ่อไปวัดกำแพงพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋านะคะ วันนี้ได้มาสองพิมพ์นะพี่นะอันนี้ไม่รู้มันมาไม่รู้เขาเรียกพิมพ์อะไรพี่องค์ที่หนึ่งห้าร้อยบาทจ้ะ องค์ที่สองก็ห้าร้อยบาทเช่นกันพี่นะคะ ปลายทางห้าสิบบาทนะพี่นะพร้อมโอนจะส่งสินค้าฟรีพี่แป๊บนึงหนูปรับแสงไฟแป๊บนึง ไม่ใช่ ใช่ไหม เนี่ยได้แค่นี้แหละค่ะพี่ หล่อโบราณพ่อไปพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ เหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมพี่ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ปลายทางห้าสิบบาทจ้ะเหรียญหลวงพ่อเดิมลายธงชาติก็ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ หลังข้างหลังมีรอยจานพี่นะคะ ห้าร้อยบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นพระเนื้อเมกสิทธิ์ไม่ทราบที่พี่หกร้อยบาทจ้ะมีรอยจานนะ ไม่ทราบที่พี่หกร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้ปิดตาปู่ยิ้ม ปิดตาปู่ยิ้มวัดหนองบัวพี่ห้าร้อยบาทจ้าส่วนรายการนี้สมเด็จเก่า สมเด็จเก่าๆอย่างนี้เลยจ้ะพี่นะคะห้าร้อยบาทเช่นกันพี่นะคะ ปลายทางห้าสิบบาทนะพระกิ่งหลวงปู่ทิมพี่ห้าร้อยบาทจ้ะนะคะ ต่อโค้ดเลขสามพี่นะคะ ห้าร้อยบาทจ้ะปิดตาค่ะพี่ปู่นาคหรือเปล่า เนื้อเมกะพัดพี่นะคะ พี่จ๋าหกร้อยบาทจ้ะปิดตาชีโบพี่ ชีโบพิมพ์กบพี่ชีโบพิมพ์กบนะนะคะ ห้าร้อยบาทจ้าเต่าพี่เต่าจับขอบนะห้าร้อยบาทพอจ้ะพี่นะคะ เป็นเต่าจับขอบห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าหลวงพ่อเงินพี่ รูปหล่อห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นรูปหล่อพ่อเงินนะนะคะห้าร้อยบาทจ้ะ ปิดตาไม่ทราบที่พี่องค์นี้ก็ห้าร้อยบาทเช่นกันพี่นะคะ ภาพไม่ชัดรายการไหนไหมคะไปไวพี่ add ไลน์โทรหาหนูเลยนะพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ พระพุทธยอดธงพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่จับขอบนะนะคะ ห้าร้อยบาทจ้า อ่าเป็นพระกิ่งพี่อันนี้ก็ห้าร้อยบาทจ้ะพี่มีเลขตอกด้วยนะนะคะ สภาพเก่าๆพี่นะคะสวยๆพี่ห้าร้อยบาทจ้ะโอเคนะคะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าท่านใดนะคะพี่ค่ะคนไหนนะสนใจรายการไหนและภาพไม่ชัดนะพี่สามารถโทรหาหนูหรือ add ไลน์นะพี่นะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะรบกวนคุณลูกค้าใหม่คุณลูกค้าเก่าช่วยกดถูกใจกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องไว้นะคะ อี พี นี้มีแค่นี้ค่ะพี่สวัสดีจ้า